เรียนเชิญเลยฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ปรบมือหน่อย แสดงความยินดีกับอามาอามาโดหน่อยฮะ
ก็ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับเชน ก็เห็นคุณเชนนี่โอ้ทำมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะนะเราก็ลุ้นอยู่นะว่าโอ้จะประสบความสำเร็จได้ขนาดไหน แต่นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ Product ใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะกรีนก็ขอแสดงความยินดีเหมือนกันนะคะสำหรับครบรอบหนึ่งปีของพี่เชนนะคะ
คุณกรีนฮะ
ก็ดีใจที่ได้เห็นความก้าวหน้าของพี่เชนนะคะ แล้วก็ product ที่หลาย ๆ คนยอมรับแล้วก็เชื่อถือก็ดีใจด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ product ผลิตภัณฑ์ใหม่แล้ว
อามาโดอย่าผวนนะคุณอย่าผวน
amado
คุณกรีน
ไหนไหนกรีนบอกว่ากรีนใช้อยู่ไง
กินใจอยู่จริงๆ amado
แหม
หนึ่งสองสาม
amado ค่ะ
คุณไม่ใช่ยาถ่ายพยาธินะฮะ คุณเอาให้ดีๆนะเอาละฮะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณกรีนและคุณเคลลี่ฮะ
ขอบคุณครับ
พักผ่อนได้เลยนะครับ ตลอดทั้งงานฮะยังมีเซเลบดารานะฮะ เน็ตไอดอลต่างๆนะฮะพริตตี้เงินล้านก็อยู่กับเราในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่า เรียนเชิญคุณกรีนอัศดาพรนะฮะ เรียนเชิญคุณโฟสกลรัตน์ครับ และน้องๆมิสแกรนด์ไทยแลนด์ครับ เรียนเชิญฮะ
อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการคืนกำไรให้คนที่มางานนะครับ เตรียมตัวให้ดีสวดมนต์นะฮะใครมีพระพกพระไว้นะฮะ
เชิญคุณเนยด้วยนะฮะ
มาไหมน้องเนยมามาเชิญ
น้องอลิสด้วยนะฮะ เชิญครับมานะฮะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ขอฝากนิดนึงสำหรับคนที่สนใจเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นตัวแทนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรานับถอยหลังแล้วเปิดงานพร้อมกันนะครับรถสามคันนะฮะจะจอดอยู่ข้างหลังนะครับใครที่อยากได้ inspiration ในการทำงานนะหันไปดูว่ายี่ห้อนี้แบรนด์นี้รุ่นนี้จะเป็นของเราภายในเดือนกรกฎาคมนะครับยังไงฝากด้วยแล้วกัน
ฮะพร้อมไหมฮะ
นะ
ทุกท่านพร้อมไหมครับ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะฮะ นะครับ เป็นมุกเดิมๆของนุ้ยนะฮะ เริ่มต้นจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ยมุกนี้ใช้มานานมากนะ
ยังมีเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับริทอยู่ ถือว่า บอก นุ้ยบอกแล้วว่าวันนี้ไม่มีใคร นุ้ยยังมีแฟนคลับริทอยู่ โอเค สิบก็พอนะฮะ โอเค ไปพร้อมๆกันเลยฮะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้
โอเค ขอบคุณมากครับ
และตอนนี้ถ้าหันไปทางด้านหลังนะฮะจะมีรถยนต์สามคันนะฮะ
โอ้ยนอแสบตา เดี๋ยวเขาต้อง
อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ ทุกคนที่นี่มีโอกาสได้รับรางวัลในวันนี้นะฮะ มีทองคำหนักห้าบาทรออยู่นะฮะ มี MacBook Air นะฮะมี iMac นะฮะรออยู่ทุกท่านอยู่นะครับ
อยากเห็นอาร์ตไปยืนนะ อยากเห็นอาร์ตไปยืนข้างๆพี่แกเสื้อสีขาวอ่ะ
โอเคนะครับนะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะ
ครับอ่ะ ขอบคุณมากครับอ่าเชิญ
ที่ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการเปิดตัว Amado ชิเรรุในครั้งนี้นะฮะเชิญทุกท่านพักผ่อนได้เลยนะครับ
ได้เลยขอบคุณมากขอบคุณมาก นะครับ โอเค
คุณเชอ่า
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวนั่งนั่งอีกนิดนึงก็ได้ฮะ ตรงทางทางนี้ก็ได้ครับขอบคุณมากครับมาดูทีมงาน
ครับ พักผ่อนก่อนนะฮะ
เดี๋ยวจะให้มอบโชคให้พี่ๆนักข่าวและคนที่มางานด้วยนะฮะเชิญนั่งรอได้เลยนะครับมาตรงนี้ก่อน
แฟนออฟฟี่ให้หนุ่ยได้ไหมคะ มาตูมเอาเหรอ แฟนเธอฉันขอได้ไหม
ทีมงานจัด position ด้วยความรวดเร็วฮะมาเลยฮะ ขวาซ้ายกระจายเลยฮะขวาซ้ายเลยเชิญเลยครับ
เชิญเลยนะฮะ
มาเลยใครย่อได้ย่อได้ไหมฮะมาเลยฮะ อ่า ขอบคุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชิญดิวด้วยนะฮะแอปเปิลด้วยนะคะนี่สองหนุ่มสาวจากเดอะสตาร์
อาซ้อนไหล่หน่อยนะฮะ
อ่าอ่าน้ำหนักเทมาทางด้านขวาเยอะไปนิดนึงขยับหน่อยดีไหมฮะอา stage จัดหน่อยจ้า
มาฝั่งนี้ด้วยครับได้เลย
จัดหน่อยฮะ
นะ
พี่ปูฮะพี่ปูเรียนเชิญครับพี่ปูนนิสาฮะเชิญฮะ พี่ปู พี่ปูต้องเดินขึ้นมาเลยเพราะน้องประกาศว่าดารา
มาอ้าวพร้อมไหมฮะ
ศิลปินพี่เดียวเดี๋ยวรอพี่ปูก่อนรอพี่ปูก่อน
พี่ปูครับพี่ปูโอ้
นี่
พี่ปู
นี่อ่ะประคองประคองหน่อยพี่ปูยืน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 ตรงนี้ยืนตรงนี้อ่ะ
โอเคอ่ะมองกล้องเลยฮะมาเลยครับ
นะฮะวันนี้คือความยิ่งใหญ่ของ Amado นะฮะและแน่นอนว่า วันนี้คือการรวมตัวคือการแสดงความยินดีร่วมกันนะครับของ Amado และ Amado ชิเรรุด้วยนะฮะ พี่พี่สื่อมวลชนนะครับ ได้ทองได้อะไรก็ดูแข็งขันเลยนะฮะคุณพี่ โอเคไหมฮะ
อันนี้ขออีกจังหวะเดียวฮะเชิญตัวแทน วี พี ตัวแทนหลักมาข้างหน้าเลยได้เลยฮะ
เรียนเชิญตัวแทนนะฮะ
ให้สองนาทีทวนมาเร็ว
ก็เยอะมากฮะ
พอแล้วเฮียพอแล้วอ่า
โอเคไหมฮะ
โอเคขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากเลยขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกัท่านนะครับตัวแทน
บ ขอบคุณ
amado นะฮะศิลปินดาราเซเลบทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะฮะขอบคุณคุณแจมด้วยนะครับกับหุ้นส่วนคนใหม่ของคุณเชนนะฮะและขอบคุณที่สุดนะฮะกับกรรมการผู้จัดการคุณเชนธนาลิมปยาระยะนะฮะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากพี่
และพื้นที่นี้กำลังจะถูกยึดครองด้วยแฟนคลับของริท เตรียมนะคะเตรียมตัว ฉันจะกลับบ้านได้ไหมคะคุณ ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปอีกนิดหนึ่งนะฮะ ฝาก amado ไว้กับทุกท่านด้วยนะฮะฝากไว้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยวันนี้มาคุ้มค่าที่สุดแล้วนะฮะนอกจากความสนุกแล้วยังได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วยแน่นอนว่าทุกๆสำนักพิมพ์วันนี้เชนบอกแล้วนะฮะเสี่ยเชนบอกแล้วว่าจะลงนะฮะทุกๆสำนักพิมพ์เลยนะฮะ เอ อี เตรียมตัวนะฮะทำงาน